ฉีดสูตรไขว้ทั้งประเทศ กรมควบคุมโรคสั่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สูตรไขว้แบบเดียวกันทั้งประเทศ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะ อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงกรณีที่โรงพยาบาลศิริราชออกประกาศชี้แจงเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากที่ก่อนหน้านี้นะคะจะฉีดสูตรแอสตราเซเนกา สอง เข็ม เปลี่ยนเป็นสูตรไขว้ซิโนแวคและแอสตราเซเนกาเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยทางด้านนายแพทย์โอภาสยืนยันว่าไม่ได้มีประเด็นอะไร เพียงแต่ทางโรงพยาบาลศิริราชขึ้นอยู่กับโควต้าของกรุงเทพมหานคร เมื่อมีการเปลี่ยนเป็นฉีดสูตรไขว้ เอส เอ คือเข็มที่หนึ่งเป็นซิโนแวค และอีกสามสัปดาห์มาฉีดเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกา เพื่อให้ภูมิต้านทานโรคที่เกิดขึ้นเร็วกว่าการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มที่ใช้เวลาห่างกันถึงสิบสองสัปดาห์ ทางโรงพยาบาลก็เปลี่ยนตาม ทั้งนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกด้วยว่า จากการศึกษาผลวิจัยฉีดสูตรไขว้ เอส เอ พบว่าประสิทธิภาพในการสร้างภูมิต้านทานโรคสูง เทียบเท่ากับการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็ม แต่ใช้เวลาที่สั้นกว่า ซึ่งด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดในขณะนี้ที่ส่วนใหญ่เป็นเชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า ก็จะไม่ใช้การฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็ม เพราะต้องใช้เวลาสองสัปดาห์ จึงใช้สูตรไขว้ในการฉีด เพื่อเร่งสร้างภูมิต้านทานให้ประชาชน แม่ให้ลูกสาวโดดเชือก อีกหนึ่งกรณีศึกษาของการรักลูกแบบผิดวิธี จนทำให้เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ข้อเท้า หลังโดนแม่แท้ๆ สั่งให้กระโดดเชือกทุกวัน วันละ สามพัน ครั้ง จะได้ตัวสูงขึ้นค่ะ เมื่อเร็วๆนี้โซเชียลมีเดียจีนได้เผยแพร่เรื่องราวที่น่าสลดใจของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีจากเมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง ซึ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า เนื่องจากเป็นวัณโรคของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ เพราะผู้เป็นแม่บังคับให้เธอกระโดดเชือกทุกวัน วันละ สามพัน ครั้ง เพียงเพราะอยากให้ลูกสาวตัวสูง แม้ว่าตัวของเด็กหญิงเองจะบอกกับแม่ของเธอว่า ตามข้อเข่าข้อเท้าของเธอนั้นเจ็บระบมไปหมดแล้ว แต่แม่ของเธอกลับมองว่าเป็นข้ออ้างให้ลูกสาวขี้เกียจ และสั่งให้ทำต่อไป ซึ่งกว่าจะรู้ว่าลูกสาวบาดเจ็บจริงๆนั้น ก็เป็นตอนที่อาการของเธอหนักขึ้นมากแล้ว ด้านหมอที่ตรวจก็ได้เตือนผู้เป็นแม่ถึงการฝึกที่ทรหดนี้ แต่ฝ่ายแม่ยืนยันว่าสิ่งที่เธอทำนั้นถูกต้อง เนื่องด้วยเธอกังวลว่าเหตุใดลูกสาวที่เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ส่วนสูงยังถึงดูเหมือนเด็กอยู่ โดยลูกสาวเองมีส่วนสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม จึงสั่งให้ลูกสาวกระโดดเชือกจำนวนมหาศาลทุกวัน แม้ว่าน้ำหนักที่เยอะจะทำให้ข้อเสื่อมเร็วก็ตาม และเมื่อเวลาผ่านไปจนเข้าช่วงปิดเทอม เธอได้เพิ่มให้ลูกสาวกระโดดเชือกไปกว่า สามพัน ครั้ง เพราะกลัวว่าเวลาจะไม่คอยท่า ทางศูนย์ข้อและกระดูกเมืองหางโจว จึงได้ยกกรณีนี้เป็นอุทาหรณ์แก่พ่อแม่ผู้ปกครองชาวจีน ถึงเรื่องความเข้มงวดในบุตรหลานของตนเอง พร้อมชี้ว่าเด็กในวัยนี้กำลังอยู่ในช่วงเจริญพันธุ์ ส่วนสูงของแต่ละคนก็มีปัจจัยหลายอย่างแตกต่างกันไป แต่ไม่ควรฝืนใจให้ลูกออกกำลังกายหนักเช่นนี้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ